เจ็บค่ะ
เจ็บก็มีนึงค่ะ
หนูน้องเจ็บหูค่ะคุณหมอ มันมีหนอนเข้าไปข้างในหรือเปล่าคุณหมอตรวจดูสิคะ
โอเค คุณหมอ
มีหนอนไหมคะคุณหมอ
โอ้มีหนึ่งมีหนึ่ง
ไอ้แม่ แม่จ๋า อยากหาแม
มีหนึ่ง่ อยากมีหนึ่งแม่ เหมือนโทรศัพท์อยู่นะ
แม่จ๋าอยากหาแม่คุณหมอทำเจ็บ
แม่ทำงานอยู่ลูก
คุณหมอทำเบาๆค่ะ
ทำเบาทำเบานี่ตา หลับตา แม่จะขับ นี่ไง แม่ทำได้แล้ว
ออกยังคะ
คุณหมอทำได้แล้ว
มีอีกไหมคะคุณหมอ
เฮ้ยมีหนึ่งจับ
คุณหมอเบาๆนะคะต้องเจ็บ
ไม่คนตา คนตาอยู่ ก็จมูก มีหนอนเข้าไปอยู่ในจมูก
ออกหรือยังคะคุณหมอ
ไม่ นอนไม่เข้านี่หรอก มีหนอนมีหนึ่งอยู่ในนี้
ค่ะ
มีหนึ่งนะคะ หลับตาสมาธินะ
มีสมาธิด้วยเหรอคะ สมาธิคืออะไรคะคุณหมอ
เป็นพานะ
ค่ะ
เอาออกนะคะ นิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ สมาธิคืออะไรคะคุณหมอ หนูอยากรู้
สมาธิเป็นพานะคะนิดนึง
ค่ะสมาธิเป็นพระ โอ้
เป็นจมูกนะคะ
ค่ะ สมาธิเป็นพระ หนูจะได้จำไว้นะคะ
หลับตาคุณหมอจะคือแค่หลับตานะคะ
ค่ะ
โอ้ มีหนอนมีหนึ่ง
มีหนอนอยู่ไหนคะ
มีหนึ่งมีหนึ่ง หนอนตัวใหญ่มาก
เหรอ
หลับตา ถ้าคุณหมอไม่ตรวจ ไม่แข็งแรง
หมอคะ หมอหยิบอะไรมาใส่จมูกฉันคะ
มีหางกับหนอน กับเนื้อ
ออกหมดหรือยังคะ
ยังค่ะ ตัดผมก่อนนะคะ
เออตัดผมทำไมล่ะคะคุณหมอ <laughs> คุณหมอไม่ใช่ตัดผมนะคะ
ไม่ค่ะ
เอา
ตัดจมูก อะไรหรือเปล่าน้องจะปาก
อยากหาแม่จ๋าเนอะ
แม่ทำงานอยู่ลูกกินนมไหม
ไม่กินค่ะ คุณหมอทำเจ็บค่ะ
ใส่หรือเปล่า
คุณหมอ อยากหอมแก้มคุณหมอได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะคุณหมอต้องใช้นี้ก่อนนะ
คุณหมอคะ วัดไข้ให้หนูหน่อยค่ะ
ใส่นี่ดีกว่า
คุณหมอคะ
ดูสิ
คุณหมอทำไมไม่ใส่น้ำเกลือให้หนูคะ
ก็มันร้อนสิก็มันพัง ใส่น้ำกามันพังสิลูก
คุณหมอ
คุณหมอยาน คุณหมอยาน ว้า คนไข้ยาน
คนไข้ไม่กลัว
คุณหมอเป็นอะไรคะ
คุณหมอตรวจคนไข้อยู่ค่ะ
นี่คุณหมอเป็นอะไรคะ
คุณหมอไม่สบายคนไข้
คุณหมอย่านมันนะ
นึงนะคะทำไมทำไมกัน ไม่ค่ะ ไปหาอะไรลูก ไปหาจักรแตนเหรอคะ
ค่ะ
จักรแตนมันกัดจมูกเหรอคะ
ค่ะ
เราหาจมูก กักแตค่ะว้า จักรแตนนี่นะ
เหรอคะตั๊กแตนเข้าจมูกเหรอคะคุณหมอ
มีนะ
คุณหมอคะเอาออกให้หน่อยค่ะ
อะ คุณหมอยานไม่ฉีดตัวไปจะ นี่คะ
คุณหมอคุณหมอรักษาหนูหน่อยนะคะหนูเจ็บค่ะ
ที่แม่จะเป็นคนไข้
อ๋อพี่เนเน่จะเป็นคนไข้จะให้ ป๊าป๊าเป็น พยาบาลคุณหมอเหรอคะ อ่ะมา
อันนี้
พ่อ เดี๋ยวคุณพ่อต้องเป็นคุณหมอก่อน
ใส่แว่นตาด้วย
ใส่แว่นตาแว่นตาอยู่ไหนคะ เด็กหนูชื่ออะไรครับ
ให้ลองทานค่ะ
นามสกุลอะไรครับ
นะคะองศาตอนนี้หน่อยค่ะ
ครับผม วัดไข้ก่อนครับ
เอาอีก
วัดไข้ก่อนตึ๊ด โอ้น้องไม่สบายนะครับ โอเค
ว่าฉีดยา
เดี๋ยวฉีดยาครับ
ไม่ฉีดยาหนูไม่ฉีดยาค่ะ
ต้องเข้าน้ำเกลือก่อนนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับโอ้มีไข้สูงต้องเข้าน้ำเกลือด้วยครับ
ใส่มือ ไม่หนูตานี้
นี่จะทำอะไร
หนูไปกินแล้วค่ะมันมีจักเต็นเข้านี่ค่ะ
โอ้ต้องส่องดูนะครับเดี๋ยว ไอด้วยเหรอครับ
หนูไม่สบายค่ะตัวนี้หน่อยค่ะ
ตรวจอุณหภูมิวัดอุณหภูมิวัดไข้ก่อน
ทำดีๆค่ะคุณหมอ
ไม่ต้องสอนคุณหมอ คุณหมอรู้
ไม่หนูไม่กินค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอจะฉีดเอาตั๊กแตนออกจากจมูกให้นะคะ
ไม่ค่ะหนูจะรักคุณหมอ
ดื้อกับคุณหมอเหรอคะ
ไม่ดี
มารับตา เฮ้ย รับตา
อย่าพ่อ
พ่อทำเล่น อ่ะ
พ่อ ทำตาค่ะ ทำเบาๆนะคะ
หลับตา ทำมาบอนะคะ โอเค ออกแล้วค่ะ นะคุณหมอฉีดยาให้ค่ะ
หนูไม่สบายค่ะ
ค่ะฉีดเข้าน้ำเกลือเลยนะคะ อย่าร้องค่ะอย่าร้องค่ะ
เจ็บ
อย่าร้องนอน
เจ็บค่ะ
นอนก่อน นอนก่อนค่ะนอนก่อนค่ะติดพลาสเตอร์
เจ็บผ้าไต
นอน นอนหงายค่ะนอนอย่างนี้หายใจไม่โล่งค่ะ นอนหงาย
หนูเจ็บหัวเข่าค่ะหนูไปวิ่งมาค่ะ
โอ
ล้งค่ะ
ล้มค่ะ เอาขึ้นค่ะ
อีกข้างหนึ่งค่ะ
โอ้นอนนอนก่อนค่ะคุณหมอ
ไม่หนูไม่นอนค่ะหนู
ทำไมล่ะ
ไม่หนูจะไปตาย
ใช่ มันนอนได้ค่ะเตียงคนไข้ค่ะ
มันนั่ง
คุณหมอจะรักษาถ้าน้องไม่ให้รักษาน้องก็เชิญไป ที่อื่นค่ะ คุณหมอไม่เล่นด้วยแล้วเชอะ
หนู มันอายค่ะอันนี้มันอาย
โอเค เดี๋ยวคุณหมอจะตรวจให้นะคะนอนลงค่ะ
อันเนี้ย
คุณหมอจะเอาแต่ใจคุณหมอคุณลูกจะเอาแต่ใจคนไข้จะเอาแต่ใจ วัดไข้ก่อน
คนไก่เอาแต่ใจ
โอเค
มาพี่น้องมาแอบเบิ่งเนเน่กับพ่อเพิ่นเล่นตาคุณหมอซื่อๆดอกจ้ะไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ฉีดยา เจ็บไหม
เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง
เจ็บไหมนอนลง
บรรยากาศยามมื้อแลง
ไม่หนูไม่
อ่ะน้องเป็นคนไข้มั่งพ่อเหนื่อยแล้ว
บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง
เจ็บ
น้องเป็นคนไข้มั่งพ่อเหนื่อย พ่อจะเป็น เชนตาข้า <laughs> สวัสดีครับ